สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่มณีก็มาเฮ็ดงานอสมนะจ้ามาเฮ็ดงานซอยคุณยายเนาะจ้าคุณยายเลาก็แก่แล้วเนาะจ้าเลาก็เป็นอสมเนาะจ้าก็มาซอยเลาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เนาะจ้าอ่าไอ้สำรวจอ่าผู้เฒ่าเนาะจ้าจ้านี่แหละจ้าคือการทำงานอ่าของอ่าแม่มณีเนาะจ้าคือเป็นผู้ซอยยายเนาะจ้ายายเป็นอสมเนาะ เห็นไหมโอ้ได้บ่ลูก
ได้
ตะไคร้เอาแตะแมนของแม่เอวหยังแม่
เอวยิบยังอ่ะ
เอวเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
อืม
อ่าน้ำหนัก
น้ำหนักอ่ะ
อืม
สี่สิบห้า
เอว
เอวเอวแปดสิบ
เอวอันเส้นน้อยอันเส้นใหญ่
เส้นน้อย
เอวเส้นน้อยอ๋อแปดสิบ
อืม
อ่ะยังอีก
ยังโรคความดันอีกโรค
อืม
อืมโรคประจำตัวโรคประจำตัวมีความดัน
เอาอะไรที่เอาตั้งเอามาได้ไหมเอาบัตรยายถิ่นมานะ
ไม่ละบัตร
มีอะไรไหม
บัตรธนาคารไม่เอาเอาแต่บัตรฮะ
แก้มันอยู่แล้วนี่
เออมีโรคประจำตัวอะไร
ไม่ใช่เอาน้ำก่อนไอ้น้ำหนักก่อน
เออเอา
เอาทายเลย
มันมีลูกยาตอนนอนนอนไม่ค่อยหลับ
ไม่ใช่เอาโรคประจำตัวจริง
มัน
มีความดันไหม
แต่ความดันปกติ
ๆอืม
อืม
ลูกลูกแล้วก็ปวด
ก็
น้ำหนักเท่าไหร่
อ้าวแช่แช่ตั้งนาน
เออนั่นแหละเอาตั้งนานนั่นแหละ
เออเดี๋ยวเอาตอนนั้นได้ได้สี่สิบสี่สิบ
สี่ สี่สิบห้าเหรอ
สี่สิบสี่
สี่สี่
โอ้สี่สิบสี่โอ้ย
มีท่านใดอยู่วะ
มีความดันไหม
ความดันไม่มี
ความดัน
ความดันปกติ
อยู่นี่เด้
ความดันปกติ
แล้วก็มันมันปวดตาเอียงปวดโอ้โอ้มันขึ้นเร็วไอ้นั่นไง เรื่องดูมือได้ผลนี่
ได้ได้ได้เงินเดือนเท่าไหร่
เจ็ดร้อยบาทไหม
ได้ได้พันพันห้า
ก็ได้พันห้าทั้งพิการทั้งได้เงินเดือนคนแก่
เออ
ได้ได้พันห้า
อืม
แก่
แต่แต่แต่ตอนได้ไปเอา
พันห้า
คนผู้สูงอายุ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพันสี่
เออเดี๋ยวก่อนนะยายถิน
แล้วก็พอพอมามาเห็นเห็นว่าให้อีกร้อย
อืม
ว่าว่าเออ เอออายุเจ็ดสิบปีแล้วได้เจ็ดร้อย
เออ เจ็ดสิบเอ็ดนะขอถึงให้เจ็ดเจ็ดร้อยบาท
อ่าอะไรอีกล่ะ หมดแล้ว เอาเด้อ
บอกว่ารู้ปวดในตาเดียวเอาไปที่ไหน
สูงร้อยเท่าไหร่เนี่ย สูงร้อยเท่าไหร่เนี่ยในบัตรเนี่ย
แม่แน่เนี่ย หาลูกเองตามองไม่เห็นตอนนั้นนอน
ตามองไม่เห็น
สูง ร้อยสี่สิบ
ใส่แว่นก็มองไม่เห็นตอนนอนนะ
ร้อยสี่
อืม
อ่าเอาเท่านั้นแหละเดี๋ยวถ่ายบัตรแล้วก็จบแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ไอ้ยายยายไหวชวนเป็นชวนทำเส้นนะ เขาก็ไม่ไปที่
เรื่องแม่แล้วก็ได้ห่อนเป็นของเฮา
ไป ไปเห็นเส้นที่ไหนเมื่อ
อืม
ไอ้นมไอ้นมมันไปหลายปีมันไม่หายนะ อ๋อไม่ไหน วัวหลังของมีแบบนี้มันไม่หาย
อืมยาย